อ อยากหายปวดจังเลยก็แล้วกันเนาะ
ยาก
เออ
มาก
น่าอยากมากเลยเนาะเอา
เพราะมันทรมาน
อยาก หายปวด
งองอพับไม่ค่อยได้เวลายกยกขาใส่กางเกงยังไม่ค่อยได้เลย
จังเลย เอาเป็นว่าอยากหายปวดจังเลย
จ้ะ
มันคุมทั้งหมด
ค่ะ
ภาษาผมจะคุมทั้งหมด
ค่ะ
อ้าวดูนะ
เที่ยวเที่ยวก่อนก็มาแล้วมือมันงอไม่ได้เที่ยวนี้มันงอได้แต่ว่ามันยังล็อกอยู่อ่ะเนี่ยมันยัง
อ้าว อืม อืม งอได้แล้ว โอเค ยังมีหน่อยนึงอ่า
อย่างเงี้ย เออมันยัง
แต่ก่อนนี้มันงอไม่ได้เลย
ใช่วันก่อนมันงอไม่ได้วันนี้มันดีดเลย
ตอน ดีดเลยไม่เป็นไร
งอได้แต่มันดีดมันยังติดอยู่
ครับ เอาละคอยดูมันจะคลายทีนี้ ผมจะปลดล็อกให้
โอ้ยอ่ะ
ยอมปึ๊บ เปิดแอ่เปิดแอ่น่ะ เห็นไหม นี่มันมาจากนี่ มันมาจากนี่ นี่มาจากนี่ต่อหายใจวะ นี่มันมาจากนี่ต่อโทษครับ เออ ลองกำเหยียดที่มือทีนี้สบายไหมล่ะเห็นไหม
อืม
เห็นไหม ใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า บอกแล้วมันมาจากนี้
เออมันไม่ดีดละ
เออ
อืม ว้า
อ่า อ่า
เอ้ย
อะไรจะขนาดนั้น
อืม
อ่าค่อยๆทำโทษครับ
อุ้ยมัน เป็นที่คอรู้สึก
เอออ่า ผมจับจุดได้หมดแหละโทษครับ เปิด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  เปิดเปิดเปิดโทษปึ๊บ นี่แน่ อือหือ ปึ๊บนี่ ดูหลังแข้งขาจะหายปวดหมดนะเนี่ย
อืม
นี่ เห็นไหม สบายไหมโยม ทีหนึ่ง อืม น่านะ เอ๊บ เอ๊บเอามาเดี๋ยวเอ๊บ ดู ความสบายทั้งตัวจะเกิดขึ้น ครับ
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
อืม อืม อ๊บ โอ้โหอร่อยจังเนาะ อ่า อร่อยยิ่งกว่าข้าวหมูแดงนครปฐมอีก <laughs> อร่อยยิ่งกว่าข้าวหมูแดงนครปฐมเนาะ <laughs> เอาไงล่ะ อืมโทษครับเปิบจึกจึกแน่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ เห็นไหม อืมเห็นไหม เห็นไหม ขอบคุณต้นมะม่วงต้นเนี้ย
อืม
จะได้เบาจะได้หายเพราะต้นมะม่วงต้นนี้แหละ อ่าอ่า ปึ๊บปึ๊บนี่ นี่ นี่แน่ นะ โปรดสังเกตหายไปหายใจไปเรื่อยๆ อืม โหเหงื่อแตกหมดเลยเห็นไหม
เจ็บ
หายใจลึกๆปึ๊บ สบายดีไหมโยมจึ๊บ เห็นไหม อือหือ รู้สึกได้เลยป่ะเนี่ย รู้สึกไปทั้งตัวเลยหรือเปล่าใช่ไหม อีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้าสงสัย อืม อืม ตกไม่ได้สัมผัสจะไม่รู้สึก แล้วจะรู้ทันที เกิดโทษครับ น่หายใจด้วย ดูสิคำว่าอยากหายปวดจังเลยมันหายจริงไหม <laughs> อืม อืม บั้นเอวด้วยนะสะโพกด้วยนะ <laughs> อืม นะ ใต้เข่าด้วยมันนี่นะ บอกว่างอไม่ได้
ที่งอพับไม่ได้ข้างขวาจ้ะ
นี่คอยดู คอยดู นี่เห็นไหม อ่าอ่า อืมคอยดูในรถไป อืม นะฮะ ปึ๊บ เขาเรียกท่ายอมแพ้ <laughs> ยอมแล้วจ้าประมาณ ปึ๊บ สะโพกเอว
เอ้ย
เอวสะโพก น่า โอ้โห พอๆกับยกภูเขาจากตัวเนาะ อืม อือหือ อือหือ ถ้าสบายจัง <laughs> นะ นี่เหรอคำว่าสบายตัวรู้สึกเป็นเช่นนี้เลย สามปีห้าปีที่ผ่านมา ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยมีเลย
มันเป็น มันเป็นมานานแล้ว
สามปีห้าปีก็แล้วกัน เพิ่ง รับรู้ความรู้สึกดีๆณวันนี้เองเลยเห็นไหม นั่นคือความแตกต่างมันเห็นได้ชัดขนาดนั้นแหละครับ มันมันรู้สึกชัดขนาดนั้นแหละนะอืม นั่น เปิด เหมือนกันข้างนี้ ครับ โทษ เอ๊บ เห็นไหม ดูสิ อึ๊บอึ๊บ หลังเอวอึ๊บ
โอ้ยกรุบอะไร
อึ๊บ กึกเลย กึกเลย โอ้โห เขาทรายเมื่อโดนต่อยต้องให้น้ำ <laughs> มันจะหายใจไม่ทัน
ใต้สองเส้นนี้แหละ สุดยอดเลย
เบาไหมตอนเนี้ย หลุดเลยนะ
ยังยังมีนิดๆนี่
มีนิดๆอ่ะคอยดูคอยดู
ยังมีนิดๆแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
คอยคอยผม ของแค่นี้เนี่ย รู้จักจี้กงไหมเนี่ย
รู้จักแต่ในภาพ
นั่นแหละคอยดูด้วยเอ๊ะจี้กงมาเปล่าเนี่ย จริง
<laughs>
เหมือนเลยเลยครับจี้กงเขาจะทำอะไรก็ได้ แล้วจี้กงก็อรหันต์นะ
อรหันต์ค่ะ
เราจะรู้ว่า ไม่หรอ
แล้ว แล้วสมมติถามลุงว่า อะไรเขาเรียกว่าที่คุณหมอบอกว่า
อืม
เป็นบ้านหมุนอะไรเนี้ย แล้วนานๆเราแล้วเราจะต้องทำการให้ลุงรักทำได้ไหม
ฟัง ถามว่าเดี๋ยวนี้เบาหัวไหม
เบาเยอะ
เบาหัวไหม
ค่ะ
หายตรงไหม
ก็โล่งแล้วล่ะ
ฟัง อีก ปีก็จะมี บ้านหมุน
ไม่มีแล้ว
หายขาดแล้วแน่นอน
อ๋อ เพราะเมื่อก่อนนั้นนานๆเป็นสักประมาณครึ่งปีหนึ่งหรือปีหนึ่งก็จะลุกไม่ได้เลยจะเตียงจะลุกขึ้นมาไม่ได้แล้วจะอาเจียนอย่างเดียว ต้องนอนเลย นั่นเราเกิดว่าถ้าในขณะที่ไม่เป็นนี่ไม่ได้
อ่าฮะ
ใช่ไหมตอนนี้ถ้าตามก็หายแล้ว
เอาฟังทีนี้ ความรู้สึกเช่นที่ว่าเคยเป็นนู้น
นานแล้ว
กับความรู้สึกตรงนี้
ค่ะ
ลองเปรียบเทียบคนละเรื่องไหมคนละความรู้สึกไหมทั้งนู้นกับนาทีนี้
ค่ะ
ต่างเยอะไหม
มัน มันก็ต่างกันนะคะ
เอาฟังต่างกันนะ
ค่ะ
แปลว่ามันลบข้อมูลนั้นเรียบร้อยแล้วได้ข้อมูลใหม่แล้วจ้ะ
อ๋อ อ่า
เห็นไหม
จ้ะ
ได้ของใหม่แล้ว
นั่นแหละค่ะอยากจะให้มันหายไปให้หมดเลยของพวกนั้น
ถามว่าเดี๋ยวนี้หายไหมเดี๋ยว
ให้หายเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ให้หายเดี๋ยวนี้มันหายจริงไหมเดี๋ยวนี้อ่ะ
หายค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่อยากให้หาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ความรู้สึกเดิมๆที่นู่นน่ะกับตอนนี้มันคนละความรู้สึกเลย
อืม
แปลว่าของเดิมมันหายไปแล้ว ไม่ใช่อยากหาย
ค่ะ
อยากหายแปลว่ายังอยู่
ค่ะ
หายไปแล้วความรู้สึกใหม่เข้ามาแทนที่แล้ว
ค่ะ
ชัดไหมครับ
ค่ะ
งั้นของเก่าทิ้งไปเลย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยจี้กงแถวแถวมีด้วยเหรอเนี่ย มีจี้กงแถวแถวเนี่ย จะเบาไปหมดแล้วครับ ขอให้ทราบนะ <laughs> อืม เอาเลย สบายไหมโยมเยอะเลย
พี่ วิ่งบึดบึดเลย
<laughs> วิ่งบึ้นๆเลย
วิ่งบึดบึดเลย ไปตามนิ้วเลย
เออ
ออกไปตามนิ้วเลย
เนาะ
ค่ะ
เออ <laughs> เราเคยเชื่อว่า ดูหนังบ่อยเนาะ เก่งไม่จี้กงเนี่ย
อืม
นะ นะ
ค่ะ
แต่งตัวกระเลวกระลาดจัง แต่ที่ไหนได้เฮ้ยมันมีดีเว้ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อเพชร อืม
ไม่ใช่ห่อทองแล้วเนาะ <laughs>
ห่อเพชร ทองมันราคาถูกไป
จ้ะ
<laughs>
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
เนี่ยฮะมันอยู่ภายในตัวเราเองนั่นเองครับ
ดีค่ะ
เหมือนเลยฮะถ้าหากว่าเราดูนู่นนี่นมาเวลาผมปลดหมอนให้ดูแล้ว มันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
รู้สึกมันร้อนๆข้างหลัง
อืม
มันร้อน
เนาะร้อนสบายเลยโอเคนะ
ร้อน ค่ะ
อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากหายจังเลยนะหายจริงไหมคำตอบก็จะออกมาเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ